สวัสดีครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม นะฮะ พุทธศิลป์นะฮะ เนื่องจาก เราเห็นร่องรอยการยุบตัวตรงกลาง ในฐานล่างนะฮะ ก็ บ่งบอกว่าเป็นพุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ นอกจากนั้นเราสังเกตจากเส้นขอบกระจกนะฮะมีนะฮะด้านซ้ายนี่เห็นชัดด้านบนเห็นชัดนะส่วนด้านขวามองไม่ชัดเจนนะครับ องค์นี้ รูปร่างลักษณะพุทธศิลป์บึกบึนล่ำสันนะครับ ออกไปทางพิมพ์จักรพรรดิ นะฮะซึ่งสายอนุรักษ์ เรียกหากัน นะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะสังเกตดูจากนะฮะ ด้านหลังจะมีการปั๊มตาวัด ใหม่อมตะรสไว้ นะฮะ ถ้าเป็นกุเก่าหรือ พระที่ โดนเอาออกมานะหรือพระที่ ออกในคราวเดียวกันแต่ไม่ได้ปั๊มตรา ก็ถือว่าเป็นกุเก่านะครับ เอาตรา วัดตัวนี้เป็นข้อกำหนดนะฮะแบ่งแยกระหว่างกุเก่ากับกุใหม่ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะมีเอกลักษณ์ชัดเจน ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แล้วก็มีคราบกรุ สังเกตเส้นสายนะฮะจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่งดงามนะฮะ พระองค์ไหนที่เส้นสายเรียบร้อยงดงามเรียบตึงก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะ ฮะว่าไม่ใช่ พระบางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังนะฮะเราจะดูง่ายมากนะฮะ เส้นก็จะโค้งนะฮะไม่ตรงนะฮะ ตามขอบต่างๆนะฮะแล้วก็มีรอยปีรอยแยกมีเนื้อเกินนะฮะ ส่วนด้านหน้านี่ก็ดูตามเส้นซุ้มนะก็ต้องมีบิดมีเบี้ยวนะฮะ ถ้าเป็นองค์ไหน ที่เป็นพิมพ์ที่กดไม่ลึกนะฮะตามเส้นต่างๆไม่ว่าเส้นฐานเส้นแขน นะก็ย่อมมีการบิดการเบี้ยวมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ องค์นี้ดูง่ายมากนะฮะตามขอบนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน คราบกุเห็นชัดเจนนะ ตั้งแต่หัวไหล่ นะฮะข้างแขนซอกแขนนะฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะเราก็เห็นปูนงอกขึ้นมาทับตาวัดแล้วนะฮะ อันนี้แสดงว่าเป็นพระที่มีอายุมีความเก่า นะครับ ขอบนะฮะ ก็มีรอยปริรอยแยกมีปูนงอกนะฮะมีสีดำๆของขี้ฝุ่นขี้ผงนะฮะ ฝังอยู่ข้างใน ผิวพรรณด้านในนะเห็นผิวเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ฐานล่างเห็นร่องรอยของการยุบตัว นะครับ พระอุระนูนเด่นนะฮะ พระเกศนะฮะก็เห็นไป ทะลุซุ้มออกไปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะด้านนี้เราจะเห็น คราบกรุตรงข้างแขนนะฮะผิวพรรณก็เห็นรอยปริรอยแยก มีเป็นเม็ดเช่นเดียวกัน ตามขอบนะก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีรอยปริรอยแยก มีการงอกของปูนนะครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะด้านหลังพระ เพื่อเป็นการดูนะฮะว่าปูน ที่งอกขึ้นมาทับหมึกจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะตามขอบพระก็มีการเซตตัว ของเนื้อพระนะครับ อันนี้ก็ปูนงอกขึ้นมาทับหมึกนะครับ อันนี้ผิวพรรณนะฮะ สังเกตได้ว่าจะไม่มี การเรียบตึงนะฮะ ผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ นะครับ อันนี้ตามเส้นซุ้มนะฮะในส่วนที่ต่ำก็มี ขี้กรุ ติดอยู่นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะจะเห็นคราบกรุนะครับ ผิวที่ไม่ราบเรียบ สีใสแวววาวของผลึกแคนไซต์ อันนี้ผิวนะฮะพื้นผิว พวกเศษดำๆนะฮะแบบนี้ก็คือขี้ฝุ่นขี้ผง ที่ติดอยู่ในเนื้อพระ แล้วสีขาวๆเทาๆแบบนี้ก็คือปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ผิวที่ไม่ราบเรียบ ดูง่ายมากนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีเม็ดของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ นี่ฐานสิงห์นะฮะ ในส่วนที่สูงใสๆแบบนี้นะฮะก็เป็นผลึกแคนไซต์ ในส่วนที่ต่ำก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงนะฮะแล้วก็ปูนงอกขึ้นมาทับไว้นะ ก็เลยทำให้เราเห็นเป็นเม็ดนะฮะเห็นเป็นคราบกรุ ดูง่ายนะฮะชัดเจนนะฮะอย่างนี้นะครับ พระบางขุนพรหมนะฮะใครมีก็อนุรักษ์ไว้เดิมๆนะฮะ ไม่ต้องไปล้างนะล้างปั๊บก็ทำให้ดูยากนะฮะ เศษ ไม้นะฮะ กิ่งไม้ใบหญ้า ก็ยังคงอยู่นะฮะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ นอกนั้นก็มีเส้นใยธรรมชาตินะฮะ เกาะติดเต็มนะครับ ซอกแขนลึกนะฮะ ในซอกแขนก็มี คราบกรุ นะฮะ หน้าอกนะฮะผิวพรรณที่ไม่ราบเรียบนะครับ ใบหน้ายิ่งชัดเจนนะครับ คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ใบหน้าที่เราดูตะกี้นะเมื่อมาดูแบบนี้ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะ มีสูงมีต่ำ มียุบมีนูน นะฮะ แล้วก็ในส่วนที่ต่ำก็ฝังด้วยคราบกรุ นะครับ เกศนะฮะ ทะลุซุ้มออกไปนะครับ ตามขอบของเส้นซุ้มนะฮะ ขอบแบบนี้นะฮะก็มีคราบกรุจับเต็มนะครับ สีน้ำตาลนะฮะ ก็มีอาจารย์ ท่านได้สรุปไว้ว่าน่าจะเป็นพวกน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ในเนื้อพระแล้วผุดขึ้นมานะฮะ บางท่านก็บอกว่าเป็นสีจากสภาพแวดล้อม นะฮะในเจดีย์นะครับ แต่จริงๆเนื้อขององค์พระเนี่ยจะเป็นสีขาว นะครับ หน้าอกนะฮะ อันนี้เป็นเส้นสังกตินะฮะ ในส่วนลาดเอียงของท้องนี่เป็นตะปุ่มตะป่ำชัดเจนนะครับ แขนนะฮะ ผิวไม่เรียบนะฮะ คราบกุนะฮะเส้นใยธรรมชาตินะฮะ ขึ้นมาเองนะฮะแบบนี้ สีขาวๆแบบนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ อันนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะฮะ ก็ ถ้าเราเจอพระนะฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้ ก็ถือว่าสบายใจนะครับ ส่วนมากนะฮะพระเชิงอนุรักษ์นี่ฮะจะดูง่ายนะครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ ท่านก็อธิบายไว้อย่างชัดเจนนะไม่ ให้มีข้อสงสัยนะฮะ อาจารย์สายอนุรักษ์จะมีความรู้มากกว่าสายพาณิชย์นะฮะ อันนี้ก็เป็นฐานสิงห์นะฮะ สังเกตในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะเป็นเม็ดเม็ดนะฮะ ก็คือปูนงอกทับที่กรุนะครับ เศษไม้ใบหญ้าตรงนี้นะฮะ ถ้าดูในส่วนที่สูงก็ต้องโฟกัส อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพกระพริบนะฮะเพราะว่าเราเคลื่อนที่พระนะฮะ ทำให้โฟกัสไม่นิ่งก็เลยกระพริบนะฮะ อันนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ พระชุด ปั๊มตายางนะฮะ บางครั้งนะฮะเมื่อก่อนนะ พวกเซียน นะฮะก็ตีเป็นพระของ หลวงปู่ภูก็มีนะฮะซึ่ง เวลาเรามาเทียบกับ พระของหลวงปู่ภูจริงๆแล้วเนื้อหานี่ห่างกัน ลิบลับนะฮะ เพราะ พระหลวงปู่ภูปี 2502 นี่เป็นพระใหม่นะฮะ พระใหม่ในสายตาของคนเล่นพระสมเด็จนะฮะ พระจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ก็พอๆกับพระปี 09 นะฮะ แต่พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม แบบนี้นะ เราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะก็ชัดเจนว่ามีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ หรือเรามาดู วางเทียบดูด้วยตาธรรมดานะฮะ ด้วยตาเนื้อธรรมดานะฮะหรือด้วยกล้องถ่ายรูปธรรมดานะก็แตกต่างกันแล้วนะฮะระหว่างพระปี 2502 ของหลวงปู่ภูกับพระสมเด็จ ที่อยู่ในกรุเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระ ที่อยู่ในกรุเจดีย์ของวัดอื่นก็ไม่เหมือนแบบนี้นะฮะ เพราะว่าในเจดีย์บางขุนพรหมนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขา นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ผิวตรงนี้นะอันนี้เป็นขี้กรุนะฮะ ผิวตรงนี้นะฮะคือผิวที่เขาเรียกกันว่าเป็นผิวหางกระเบนนะ เนี่ยปูก็จะงอกขึ้นมานะฮะมีสูงมีต่ำเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ องค์ไหนที่อยู่ในโซนห่างน้ำนะเราจะเห็นชัดเจนนะเพราะว่าโซนห่างน้ำนี่จะไม่ค่อยเปื้อนขี้กรุ นะครับเห็นชัดเจนว่าผิวจะมีเป็นเม็ดๆนะฮะเป็นเหมือนหางกระเบนนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังบ้างนะฮะ ผิวมีสูงมีต่ำนะฮะ สีน้ำตาลเป็นส่วนต่ำนะสีขาวเป็นส่วนสูงนะฮะ อันนี้งอกขึ้นมาทับหมึกด้วยนะฮะสีขาว ของปูนนะครับ ชัดเจนมาก นี่ส่วนที่ไม่มีน้ำหมึกเนี่ยผิวก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนสีน้ำตาลเป็นส่วนต่ำส่วนสีขาวแบบนี้เป็นส่วนที่สูงนะฮะ พระบางขุนพรหมนะฮะเราดูมวลสาร ค่อนข้างจะลำบากนะฮะเนื่องจากพระ มี รอย ขี้กรุนะฮะมีขี้ฝุ่นขี้ผงนะฮะ สีดำๆก็ไม่รู้ว่าเป็นมวลสาร หรือจะเป็น คราบกุขี้กรุนะครับ ก็เลย มีการตัดปัญหาไปก็คือพูดกันไปว่าพระบางขุนพรหม มวลสารน้อย นะฮะ แก่ปูน เนื่องจากมีการรีบเร่ง หรือปลายสมัยของสมเด็จมวลสารค่อนข้างจะน้อยนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามาหามุม หยดน้ำยานะฮะ ตามขอบนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาดูนะการเปลี่ยนแปลงในกายภาพ อันนี้เส้นใย ไม่ทราบเกิดจากอะไรนะน่าจะเป็นธรรมชาตินะฮะ น้ำยาก็ไหลไปบ้างนะครับเนื่องจาก มีขี้ฝุ่นจับนะครับ แต่ว่า ฟองอากาศก็ขึ้นดีแล้วก็สรุปก็เกาะเป็นเม็ดดีนะฮะ น้ำยาล้นออกจาก ขอบพระนะฮะก็ไม่ร่วงนะฮะสังเกตดูได้นะฮะ คราวนี้จะเช็ดนะฮะ สรุปว่าพระองค์นี้นะฮะก็มีเอกลักษณ์ของวัดบางขุนพรหมชัดเจนนะฮะ งดงามคลาสสิก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีแทบทุกจุดนะครับ เนื้อหา ผิวพรรณ แท้ๆจะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการเปื้อน ทำให้มีสีน้ำตาลนะฮะซึ่งก็เกิดจากสภาพแวดล้อม ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ส่วนขี้ผงขี้ฝุ่นที่เป็นคราบกรุนะฮะก็มีสารพัดอย่างนะฮะ ไม่สามารถจะอธิบายได้นะฮะ เศษไม้ใบหญ้าก็ยังมีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ คนที่เคยเอาไปใช้บูชานะฮะก็มีเสียงเล่าว่ามี พระพุทธคุณสูงนะฮะ โดดเด่นในเรื่องโภคทรัพย์ เมตตามหานิยมแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ ท่านใดที่มีพระสมเด็จนะฮะก็หมั่น เจริญศีล นะฮะก็คือศีลห้าเราให้ครบนะฮะแล้วก็ มีการนั่งสมาธิฝึกภาวนากันบ้างนะฮะ แล้วก็ ขอท่านนะฮะรับรองว่าชีวิตจะ สำเร็จสมประสงค์นะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ